Super Idol 的笑容都没你的甜，八月正午的阳光都没你耀眼。热爱一百零五度的你，滴滴青春的蒸馏水。Super Idol 的笑容都没你的甜，八月正午的阳光都没你耀眼。热爱一百零五度的你，滴滴青春的蒸馏水。Super Idol 的笑容都没你的甜，八月正午的阳光都没你耀眼。热爱一百零五度的你，滴滴青春的蒸馏水。Super Idol 的笑容都没你的甜，八月正午的阳光都没你耀眼。热爱一百零五度的你，滴滴青春的蒸馏水。Super Idol 的笑容都没你的甜，八月正午的阳光都没你耀眼。热爱一百零五度的你，滴滴青春的蒸馏水。
โอเคครับ สวัสดีครับนะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้ คลิปสุดท้ายของปีนี้นะครับ แล้วปีหน้าก็จะมีคลิปอื่นๆอีกมากมายที่จะลงนะครับ ผมมี สิบเอ็ด คลิปแล้วใช่ไหมครับ ปีนี้คือจะมี สิบสอง คลิปแล้วครับ อันนี้คือคลิปส่งท้ายปีครับ แล้วก็จะมีอีกคลิปหนึ่งครับ รอวันพรุ่งนี้ก่อน อันนี้คือคลิปเปิด แล้ววันพรุ่งนี้คือคลิปจริง ต่อเลยยาวๆ ประมาณไปลำปางห้าชั่วโมงเนาะ ห้าชั่วโมง แค่นั้นอะห้าชั่วโมง แต่อาจจะทำให้เหลือ ห้านาทีได้อยู่ แต่น่าจะยาก โอเคครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้คือวันที่สอง เป็นคลิปที่ยาวอาจจะยาวมากที่สุดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เนาะนะเนาะโอเคครับ เราก็จะนำคลิปวันนี้ไปตัดต่อนะครับ ซึ่ง ถ้าสมมุติใครอยากกลับบ้านไปหาครอบครัวหรือใครก็ตามที่แบบเป็นญาติๆนะครับ ขอให้กลับบ้านปลอดภัย ขอให้เป็น ขอให้ถึงที่นั่นอย่างปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวรอตอนเก้าโมงเนาะ แค่นี้ โอเคครับ
เยอะแยะตั้งแต่กินนม
เอ่อโทษทีค่ะถ่ายคลิปนะ
มีแต่เงินคนอื่น ฮะ
ถ่ายคลิปแล้วนะ
ฮัลโหล
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ผ่านบ้านผมมานิดนึง ซึ่งผ่านจริงๆ เพราะ
ไม่ก็คงเนาะ
อยู่โน่น และตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปลำปางนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะได้ถ่ายจุกๆจิกๆนิดนึง โอเคครับ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะครับ โอเค เล่นมุกก่อนก็ได้นะตอนนี้
เล่นอะไรดีอะ
ไม่รู้ โอเคครับ เดี๋ยวก็ รอดูที่แบบประตูผาเลยเนาะว่าเป็นยังไง แต่อีกแป๊บหนึ่ง อันนี้ยังอยู่เชียงรายอยู่ ไปพะเยาก็เข้าเซเว่นสักประมาณสามนาทีถึงสิบนาทีก็ไม่รู้ โอเคครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเราก็จะไปแวะเซเว่นอีกนิดนึงเนาะ และเราใกล้ถึงลำปางละ ตอนนี้อยู่พะเยาอยู่
ใช่เนี่ยกะ
แต่ขอร้องอย่างนึงนะ
ยังเรื่องก็
ใครอยาก ใครอยากสปอนเซอร์คลิปนี้ บอกได้นะ คงไม่มีหรอกมั้งสปอนเซอร์ โอเค อาจจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ โอเคแค่นี้ไป โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึง ตอนนี้เราอยู่ที่พะเยานะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่สถานที่สำคัญคือกวานพะเยา
กวนไปยาว
ซึ่ง โอเคครับ ตรงโน้นครับ ผมให้ดูป้ายแล้วเนาะ อีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ น่าจะถึงงาวแล้วล่ะ ตอนนี้แดดร้อนมาก โอเค
เที่ยวมาชิดไปชิดมา
โอเคครับ ตอนนี้ออก ตอนนี้ อยู่ที่หนึ่งนะครับ ไม่ใช่กวานพะเยา ตอนนี้อยู่ที่แม็ก ใกล้ๆกับแมคโครพะเยาครับ ตอนนี้ไปปั๊มก่อนนิดนึงนะครับ เอาแบบยุ่งยากนิดนึง พอดีอาจจะยากไปนิดนึง โอเค เดี๋ยวไปเซเว่นก่อนเนอะบาย โอเคครับ ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวรออีกนิดนึงเนาะ เพราะตอนนี้ยังไม่ถึงลำปางเตือ ให้ทุกคนดูวิวด้านหลังก็ได้นะครับ แต่นอกจากตอนนี้แบบไม่มีอะไรทำก็จะนั่งต่อไปแบบไม่รู้เรื่อง โอเคแค่นี้ goodbye เดี๋ยวเจอกันอีกที ตอนถึง งาวเลยแล้วกัน แค่นี้ครับ สวัสดีครับ